สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง น่ะ เบิ่งด้วยค่ะนี่บรรยากาศข้างบ้านนี่ล่ะ โอ้น้ำฝนเป็นหมอก ป๊าดหมอก โอ้ ย เป็นปรากฏการณ์ใหม่ เกิดขึ้นข้างบ้านนี่หลาค่ะพี่น้อง นั่นน่ะ ก็เจ้าว่ากันไปถ่ายรูปกันเชี่ยวสะเลย ป๊าด หมอกค่ะหมอก พุ่นน่ะ หมอกเต็มเลย หมอกขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ข้างบ้าน ทั้งคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับ สู่ช่องไอซีนันโจ อีกครั้งนะครับเช้าวันนี้
หมอกขึ้นหมอกขึ้น ฝากทาง พี่น้องค่ะ ฝากทางอัน บ้านนี่ละโอ้ยหนาว พี่น้อง สวยงามค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าให้เห็นจังซี่เลยค่ะ ปรากฏการณ์ โอ้ย เว้าก็สิบ่ออก หนาว นี่ค่ะ
ไม่ได้ก็ตื่นก่อนหมู่เยอะ
หนาว
โอ้โหมี
เอาของ
เขาทำงานก็ต้องตื่นเร็ว
มันมีหน่อย พี่เอกไม่ทัน คือว่าอะไรกันนี่
มันบ่
มันมีบ่ อยากไปผาว่าอีแดง โอ้ย เพื่อนผู้ใดไปก็บ่ไป
ไม่แดง
งามงามเลยเหรอ หมอกลอยถือว่าเป็นไอ้นั่นเลย น้ำทะเลเลย
นี่ค่ะ
มันมีหน่อยมันมีหน่อย
ขนาดซ้ำนี่หนูยังหนาวแล้ว <laughs> ขนาดซ้ำนี่ยังสั่นอยู่สวัสดีค่ะ
โอ้ยอากาศ
อากาศ
น้อง
หน้าตาว่าท่านได้ล้างพอได้ถ่ายรูป <laughs> หนาวสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ข้างบ้านนี่ลาค่ะ ทุกคนตื่นเต้น ตื่นขึ้นมาถ่ายหมอกกันแซวสะ สวัสดีค่ะ หนาว ย่างก้าวขาก็สิบ่ออก งามคัก พระเอกตื่นแต่เช้านะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนำกันไป หมอเลย
<laughs> หนาว หมอกจะเริ่มจางแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อืม หัว อุ๊ยอุ๊ย พ่อเอกสวัสดีค่ะ <laughs> งามค่ะ อันนี้คือศาลพระภูมิที่ บ้านนี่ล่ะ ตั้งขึ้นใหม่ค่ะ สาธุ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ